สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ ระบบการทำความเย็นให้ ที พี ยู นะครับ ก็จะเป็นพวกซิงค์นะครับ ซิงค์ลมนะครับ มันก็มีหลายแบบ ระบบน้ำเปิด ระบบน้ำปิด ระบบน้ำเปิดนะครับ ก็มีนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ที่ร้านก็มีให้ลูกค้านะครับ เลือกเลือกหลากหลาย หรือว่าแก้ระบบนู่นนี่นั่นให้ลูกค้านะครับ หมดเลยนะครับ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ซิงค์ลม นะครับ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นชุดน้ำเมื่อวาน สังเกตเลยก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้ใส่กับตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะครับ ก็ บางตัวเอาไม่อยู่นะ ร้อนร้อนมาก คือมันมันมันร้อนเกินอ่ะ มันอาจจะได้สเปคเขานะ อาจจะ แต่พอเวลาเล่นเกมมามันอยู่ที่ แปดสิบ กว่าเลย แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะครับ มัน คล้ายๆว่ามันระบายความร้อนไม่ทัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะ ส่วนใหญ่นะ นะครับ ตัวซิงค์ตัวเนี้ย มันก็จะมีครีบเห็นไหมครับ ครีบระบายความร้อน นะครับ พอพอ ซี พี ยู ก็คือติดอยู่ด้านตรงกลางเนี่ย นะครับ ตัวนี้ติดกระดอง ซี พี ยู ตรงกลางเนาะ แล้วก็ ตัว เงี่ยงตัวนี้ครับ นะครับ ตัวฟินตัว อาจจะเรียก ที่เห็นเห็นเนี่ย ครีบ เอาเป็นว่าครีบแล้วกันนะ ก็จะส่งผ่านความร้อนไปยังครีบนะครับ แล้วก็ ระบายโดยพัดลมนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของตัวพัดลม ทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บางตัวอาจจะมี ทองแดงอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะให้ซึมซับดึงความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมเป่าเพื่อระบายนะครับ ระบายความร้อนให้มันกระจายออกนั่นเองเพื่อนๆนะครับสำหรับตัวซิงทั่วไปเนาะ ประมาณนี้ นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะมีท่อด้วยนะครับ ท่ออาจจะเยอะจะน้อยหรือว่าหลายแบบหลายทรงนะครับ ก็จะมีหลักการ นะครับทำงานของมันก็คือ ด้านในนะครับ คือความร้อน จะโดนซึมซับส่งไปที่ท่อนะครับ ท่อใหญ่นะครับ ก็จะมี เหมือนกับความร้อนไอความร้อนนะครับ มันจะ เป็นไอของเหลวนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นไอไอร้อนนะครับ มันจะซึมซึมเข้าไปนะครับ ซึมเข้าไปในท่อนะ ท่อนี้ไม่มีน้ำนะเพื่อนๆนะ เป็นท่อกลมๆนะครับ อ่า ท่อระบายอากาศกลมๆนะครับ แล้วก็พอระบายขึ้นมานะครับด้านบนก็เรียกเป็นครีบแล้วกันเนาะ ครีบ ท่อมันยาวไปถึงด้านนี้นะฮะ สุดเลยเห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้เนาะหลักการ ความความความร้อนก็ละ ระเหยขึ้นมานะครับ แล้วก็ลมก็จะมีพัดลม ติดอยู่ด้านข้างนะครับ อาจจะตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับ เพื่อเป่าให้มันเย็นนะครับ แล้วก็ แน่นอนมันจะไล่อากาศเย็นลงมานะครับ อากาศเย็นก็จะ ลงมาแทนอากาศร้อน อากาศเย็นก็ไล่อากาศร้อนขึ้น มันจะหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะเพื่อนนี่นะครับ มันจะอยู่ฝั่งละสามนะ ประมาณนี้ ก็คือหกขาท่อใหญ่ท่อเล็กนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ การระบายความร้อนสำหรับเป็น ปรากฏว่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้พัดลมจะตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับ แล้วก็ครีบมันมีเยอะกว่านะครับ แล้วก็ลักษณะของการทำงานแบบท่อเนี่ย มันเหมือนจะระบายได้ดีกว่านะครับ เมื่อเอามาทดสอบเมื่อเอามาเทสนะครับ สำหรับใน ซี พี ยู ที่เป็นตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน ตัวนี้จะเย็นกว่านะครับผมเย็นกว่านะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้คือแบบทั่วไป ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของแถมที่แถมจาก โรงงานแถมจากผู้ผลิตนะครับ เหมาะกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัว core speed ไม่สูงนักนะครับ ก็เป็นตัวสัก เดี๋ยวนี้ ไอ สาม Gen Gen สิบ สิบเอ็ด ก็ร้อนแล้วนะ อืม บางตัว sink ที่แถมมาเอาไม่ไหวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ลองดูเราดูที่ความร้อนนะครับ แต่ว่าหลักการแล้วพวกพวกลักษณะของ sink ที่เป็นแบบนี้จะจะเย็นกว่าเนาะ นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วมาอีกรูปแบบหนึ่งคือระบบที่มันระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นะครับ เป็นระบบน้ำปิดนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ก็ การออกแบบของเขานะครับ ก็จะมี ตัวปั๊มนะครับ เพื่ออ่า นะครับ ขับแรงดันหมุนเวียนระบบข้างในนะครับนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ระบบของลมช่วยนะครับ ก็คือใช้ระบบแรงดันปั๊มเพื่อเพื่อไล่อากาศร้อนออกมา อากาศเย็นเข้าไปนะครับ จะเปลี่ยนแล้วนะครับ จะเปลี่ยนระบบ อันนี้ก็คือ ปล่อยไปลักษณะก็คือเป็นท่ออย่างเดียวนะครับ คือ อ่า การระบายมันอาจจะช้ากว่านะครับ ไม่มีน้ำเพื่อที่จะดันออกมานะครับ อันนี้มุมมองผมนะนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีเรื่องของปั๊ม เข้าไปช่วยนะครับ เพื่อที่จะดันอากาศนะครับ ดันอากาศให้มันหมุนเวียนตลอดนั่นเองนะครับเพื่อนนะนี่นะครับ ผ่านตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ที่เป็นน้ำนะครับ ผ่านสายยางนะครับ สายยางตัวนี้นะครับ เป็นสายยางที่สามารถงอดัดได้นะครับ แบบพิเศษที่เขาทำมา สำหรับระบบน้ำปิดเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปั๊มเนี่ยจะเป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นทองแดงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะเพื่อนยกตัวอย่างเนาะ ลักษณะแบบนี้นี่เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มอยู่ด้านบนนะ ด้านบนของตัวบล็อกเลยนะครับ ตัวนี้เรียกบล็อกเลยนะ แต่ตัวนี้อาจจะพิเศษนะครับ คือตรงนี้เป็นบล็อกอย่างเดียวนะครับ บล็อกแล้วก็น้ำหมุนเวียน ตัวปั๊มจะอยู่นะข้างใน ตัวตัวหม้อน้ำนะครับ นะความแตกต่างก็คือมุมมองผมคือ อา อาจจะทำความเย็นได้ดีกว่านะ เพราะว่า ไม่มีตัวที่ทำให้ร้อนในส่วนของตัวบล็อกนะครับ เพราะว่าปั๊มปั๊มถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วปั๊มเนี่ยจะเย็นนะครับ ปั๊มปั๊มจะถูกตัวพัดลมเป่าระบายความร้อนอีกทีนึง ซึ่งค่อนข้างทำมาได้ดีนะ การออกแบบแบบนี้อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นลักษณะของสองตอนนะครับสองตอนก็เรียกสองตอน หรือว่าสองร้อยสี่สิบนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของ อา อาจจะแบรนด์แบรนด์ไหนก็ได้นะเพื่อนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เขาเขาจะมีเรื่องของคุณภาพนะครับคุณภาพมาตรฐานนะครับ ตัวพัดลมนะครับราคาที่สูงเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยจะออกแบบมาดีนะครับออกแบบมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ตัวนี้แบรนด์นี้นะครับก็ ออกแบบมาดีนะครับหมายถึงว่าทนนะครับทนเพราะว่าเขาขายอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย สามพัน นะ สำหรับตัวนี้นะตัวนี้ก็พอๆกันเลยนะครับ ก็จะมีเพิ่มสีสันของ อาร์ จี บี นะครับแต่ตัวนี้สามารถควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ได้นะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยน อะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวที่ควบคุมซอฟต์แวร์ได้เนี่ยเขาจะมีพอร์ต ปั๊มตัวปั๊มเขาจะมีพอร์ตเสียบ ในส่วนของ ยู เอส บี ไปที่เมมบอร์ดนะครับอันนั้นคือ อาจจะเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนซอฟต์แวร์ผ่านทาง Windows ได้นะครับระบบปฏิบัติการของเราได้นั่นเองนะครับง่ายๆเลย นะครับ นะครับ เหมือนกันนะฮะระบบก็ทำงานเหมือนกันเลย ไล่ความร้อนออกด้วยน้ำยาหล่อเย็นนะครับมันจะไวขึ้นนะครับ นะครับไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ลมเป่านะครับก็คือเพิ่มมาจากพัดลมที่เป็นแบบพัดลมนั่นเองครับถ้าเป็นแบบพัดลมเนี่ยมัน พัดลมทั่วไปนะเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบ แบบนี้นะเพื่อนๆลักษณะ เห็นไหมฮะเป็นชุดใหญ่เนี่ยชุดแบบนี้ นี่นะครับเพื่อนจะเห็น ชุดครีบนี่นะเห็นไหม อันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นชุดน้ำชุดน้ำปิดนะครับ ตอนแรกซื้อพัดลมนะครับยังยังใหม่อยู่เลยนี่นะ ก็จะระบายออกจากเป็นท่อระบายความร้อนนะครับ ฮิสไปนะครับออกมาแล้วก็จะมีตัว เห็นไหมครับ ครีบนี่ครับหลายๆชั้นหลายๆตัวนะครับเพื่อที่จะ แยกความร้อนออกมาแล้วก็ ระบายออก ให้ได้เร็วที่สุดด้วยพัดลมนะครับถ้าไม่มีพัดลมระบายเนี่ย อาจจะ ถ้าเป็นห้องห้องที่ไม่ใช่ห้องแอร์นะครับอาจจะระบายช้านะครับ นะครับถ้าห้องแอร์นี่ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่าตัวพวกอุปกรณ์พวกนี้จะซับซับความเย็นนะครับ ซับความเย็นได้ดีนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ หลายๆท่านที่อยู่ในห้องแอร์ก็จะได้เปรียบนะครับ หรือ ต่างประเทศเขาอากาศเขาเย็นเขาก็จะได้เปรียบนะครับคือคอมเขาจะไม่ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์นะครับแต่ว่าถ้าดีที่สุดนะควรจะเป็นระบบก็คงจะเป็นระบบน้ำเปิดนะครับสำหรับผมนะ นะครับระบบน้ำเปิดก็จะเป็น เป็นอีก step หนึ่งนะครับขึ้นมาแบบนี้ run คือลักษณะการ run ดันน้ำ ก็จะมีเหมือนกันเลยมีหม้อน้ำหม้อน้ำจะอยู่ด้านบนเราจะติดตั้งได้ สามตอนสี่ตอน อะไรก็แล้วแต่พัดลมเราเลือกได้นะครับเลือกเกรดของพัดลมได้เลยนะ หลายอย่างนะครับก็คือหลักการคล้ายๆกันนะครับคือ ดันความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู ด้วยด้วยน้ำยานะครับ โดยใช้ปั๊มนะครับ นะครับมันจะไม่เหมือนลมที่ อ่าเรา การถ้าเป็นลมเนี่ยผมผมเข้าใจว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มัน มันกระจายออกได้เร็วมากน้อยเพียงใดหรือว่า เร็วขนาดไหนนะครับนะครับมันมันจะไม่เหมือนปั๊มปั๊มเนี่ยมันจะมีรอบรอบของมันอย่างตัวนี้มัน สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย รอบนะครับการการดันน้ำออกไปนะความเร็วความเร็วในการ ไล่ความร้อนออกไปนะครับก็คือน้ำที่ที่ดันออกไปนะครับมันจะหมุนเวียนค่อนข้างจะเร็วนะครับมันทำให้อ่าการ ระบายความร้อนเนี่ยดีนะครับดีแล้วก็ท่อน้ำที่มันใหญ่กว่า แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ แบบน้ำปิดนะครับมันใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วก็หม้อน้ำเราสามารถเลือกเกรดได้นะครับเลือกเกรดได้ว่า เราจะเอาเกรดไหนมีหลายเกรดนะครับ มีตั้งแต่ หลักร้อยนะครับหลักพันหลักหลายพันเลยนะครับหลักร้อยก็อาจจะเป็น สักอ่าสี่ห้าร้อยนะครับพูดถึงสามตอนนะนะครับสามตอน นะครับสำหรับตัวระบบน้ำเปิดนะครับ จะเป็นยังไงจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น แบบอลูมิเนียมนะครับธรรมดานะครับของ ที ที นะครับ ที่มากับชุดน้ำ ที ที นะครับตัวนี้ นะครับ จะมีความหนาบางด้วยนะเพื่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเริ่มคล้ายๆรถยนต์แล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับแต่ขนาดเล็กลงนะครับย่อลงประมาณนี้ นะครับ เรื่องของปั๊มอีกนะครับปั๊มเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับระบบน้ำเปิดเพื่อนๆนะครับต้องใช้ ถ้าเราใช้ปั๊มที่คุณภาพดีนะครับมันก็จะ ทำงานได้ดีนะครับดันน้ำออกไปนะครับหมุนเวียนน้ำหมุนเวียนความร้อนได้เร็วนั่นเองเพื่อนๆนะครับ นะครับเราที่สำคัญระบบน้ำเปิดเนี่ยมันก็จะ มีในเรื่องของการ ตกแต่ง service เพิ่มเติมอุปกรณ์ได้มากมายหลากหลายนั่นเองเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวนี้มีรูด้วยมันเป็นรูระบายแรงดันเนาะ นะครับไอ้ตัวนี้เป็น บางคนไม่ติดก็ได้นะครับแต่ไม่ติดบางบางท่านก็อาจจะเอ๊ะแล้วตกลงมันปั๊มมันทำงานหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับอ่าลองปิดดู มันมันเพราะว่ามันมันดันปุ๊บท่อมันเหมือนไม่ขยับไม่หมุนเนาะ นะครับบางทีก็ดูแทบไม่ออกเลย นะครับเห็นไหมครับเร็วมากนะครับ นะครับ อีกทีนะ นะครับค่อนข้างหมุนเร็วนะครับ อันนี้เป็นของ Bit Power นะครับ แล้วก็เสียงพัดลมนะครับ Corsair ตัวนี้ต้องยอมรับของเขาจริงๆนะครับ ผมใส่มาหลายชุดแล้วนะครับ ตัวนี้พัดอ่า power supply ตัวนี้ พันห้าร้อย วัตต์ครับ ตัวที พันห้าสิบ วัตต์นะครับผม แปดสิบพัทโกนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร สอง มีนบุรีนะครับ